กะกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนแล้วครับเด้อสวัสดี เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ครับผมสวัสดีครับ อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับผม อยู่โคกหนองนาครับแล้วก็สวัสดี พี่ๆน้องๆทั้งปารีสนั่นนะครับเด้อทั้งฝรั่งเศสพุ่นละครับผม สวัสดีครับ อยู่ ไฮอยู่หน้าคือเก่าครับผม เบิ่งครับพี่น้องเอ้ย ตกมาเบิดมือเบิดขึ้นครับ ตกอีกแล้วครับเมื่อคืนนี่เมื่อคืนนี่ก็เบิดขึ้นครับมื้อนี้ก็เบิดมือครับผม ท้องฟ้าแบบครึมครับ มันเป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษาพร้อมเนาะครับเนาะเพราะว่าพายุมันก็ อาจสิตกหนักแน่ครับผม ก็ ตกมาโลดครับผม ต้องการน้ำอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิพาพี่น้องเฮาหรือว่า เอฟ ซี เฮามาเบิ่ง สิมื้อนี้สิมาเบิ่งปลาครับผม สิดักปลาขึ้นไอ้ สิเบิ่งปลาว่ามันตัวใหญ่ขนาดใดแล้วครับผมเม คัมอนมานี่เร็ว มานี่เร็ว มานี่ย่างมาพี่ จะไปดักกินปลากันไหมล่ะเว้ยสวัสดีครับ จะไปกินปลากันเด้ อ่าโอเค พอแล้ว อยู่ซื่อๆเด้ออย่าไป จับปลากันเว้ย เดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเข้ามาเบิ่งปลาครับนี่ปลาดุกครับเอาบ่อปลาดุกก่อนเนาะอันนี้ผมสิเอา ตะไคร่นะครับเด้อผมสิตักขึ้นมาเลย นี่อันนี้คือตะไคร่คุบกบครับ เอาไว้คุบกบยามกลางคืนครับผม เลยเสียมา สอนปลาครับเอาเบิ่งน้ำกันเลยครับ ปลาปลาดุกเข้ามันตัวใหญ่แล้วบ่ครับ กำลังใหญ่อยู่ครับผม แต่สวดๆอยู่ครับ ครับ ไปที่ตักเลย อ๋อพี่น้องเอ้ย ครับ นี่ปลาดุกครับ เดี๋ยวมาเบิ่งของเทิงครับตัวใหญ่วะ ครับ โอ้ยหล่นมีมีมาจับซอยหน่อยเร็ว มา นี่ครับ กำลังใส่นี้เลยครับ ใส่ เดี๋ยวจับให้พี่น้องเขาเบิ่งกะโอ้ตัวเหลืองงามครับ ปิ่งกับบ่ขนาดปานไหนหรอกครับเพราะว่ามัน เออนานกูว่าแล้ว ล่อมือกูแล้ว โอ้ยเว้ย นี่ครับ โอ้ เด่นมือแล้วครับ เอ้ยนั่น บ่บ่จับหรอกครับผม นี่ครับ แต่ควบควบอยู่ครับพี่ครับ กำลัง ใหญ่ครับผมโอ้กำลังปิ่งครับผม กำลังแกงใส่หน่อไม้กำลังแซ่บ นี่ครับโอ้ เดี๋ยวปล่อยก่อนครับ ใส่แล้วตัวหนึ่ง หล่นน้องผีเลย โอ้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  กำลังขาว ปิ๊กอุยปิ๊กอุยรัสเซีย กับปิ๊กอุยครับ ปล่อยก่อนครับ ตักให้พี่น้องครับเบิ้งซื่อๆเถอะครับ ไปลงไป ประมาณสามสี่พันครับปลาดุกบ่อนี่ กะใส่กำลังโอเคครับผม ธุรกิจกำลังไปได้สวย เดี๋ยวสีวาน ขี่งัวให้ก่อนครับ เดี๋ยวสิไปเบิ้งพาเบิ้งไปไปเบิ้งปลาหมอครับผม ครับ แตกยอยออยู่พี่น้องเอ้ย แตกขบๆอยู่ครับ กำลัง ใส่กำลัง กำลังพบปิ่งครับสี่ สี่หาโตหีบครับผม กำลังเหลืองๆครับ เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งปลาเข็งครับผมปลาหมอ ไปเอาเด้อปลาดุกเอ้ย ไปเบิ่งปลาหมอชุมพรครับปลาหมอใบโพครับ นี่ครับขามมาวอนี่เลยครับผม วันนี้อาจจะคลิปสั้นๆนี้นะครับเพราะว่า ฝนสิตกครับผม สิพาเบิ่งหมอครับ ปลาหมอ หมอชุมพรหมอใบโพครับผมนี่ อันนี้ก็ประมาณสามพันกว่าตัวคือกันแล้วครับเด้อบ่อนี่ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เร็ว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  นี่กะตัวประมาณขนาดนี้ครับเพราะว่าปลาหมอมันเร็ว ตักบ่ค่อยไหลครับครับ พี่น้องครับเบิ่ง กำลังใส่กำลัง นี่ครับ รุ่นนี้เลยครับผม นี่ รุ่นนี้แหละครับ รุ่นนี้เลย ตักระบบอะไรค่อยไล่ครับ มันตักยาก รุ่นนี้ครับรุ่น รุ่นนี้ครับ กำลังรุ่น สองนิ้วครับผมนี่รุ่นนี้สองนิ้ว เดี๋ยวผมสิ ตักไม้ให้ไม้เบิ้งเบิ้งไม้ครับ ให้ได้ประมาณหาสองสี่หกตัว มันแคะครับปลาหมอ ก็คือว่าปลาเข็ง กะสีรุ่นนี้ครับผม รุ่นนี้เลย รุ่นนี้ครับเออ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 กะ กะปิ้งก็ได้ละครับ ก็เริ่มใหญ่แล้ว ปิ้งก็เริ่ม นี่ครับ นี่เลย ปิ้งได้แล้วครับ สองตัวเลย ปล่อยครับ ตักให้พี่น้องครับเบิ้งซื้อๆครับ พี่น้อง เอฟ ซี ครับเบิ้งน้ำกัน เดี๋ยวสิพาไปเบิ้งปลาทับทิมครับผม เดี๋ยวเราจะไปตักปลาทับทิมครับ อันนี้เป็นบ่อปลาหมอแล้วครับเด้อ ตักบ่ค่อยไหลครับบ่คือปลาดุก ปลาครับไปเบิ้งปลา ไปดูปลาทับทิมครับผม ว่าเราจะตักได้ไหม มีปะเร็วลุก ผู้ผู้ติดตามครับ มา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  ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปจะเดินหนใดมีหมานำตามมา ตรงนี้ก็สิเป็นบ่อ ตรงนั้นเป็นบ่อปลาบึกเอ ปลาดุกแล้วครับเด้อทั้งผุน อันนี้มาปลาหมอครับผม ตรงนี้ก็เป็นสิเป็นทับทิมครับ เดี๋ยวไปดูทับทิมกันครับผม ว่าใหญ่หรือยัง พอสิตักให้พี่น้อง เอฟ ซี เข้าไปเบิ่งบ่ครับผม มาแล้วครับ เร็วเลยครับปลาทับทิมก็สิตักบ่ได้ดอกผมว่า บ่เคยตัก เป็นทับทิมครับ ตัวใหญ่เลยครับทับทิม เร็วมาเร็ว เคาะสัญลักษณ์ครับมาแล้วครับ แดดส่องครับมันได้ สะท้อน ทับทิมนี่ก็สิตักไว้ดอกครับเร็ว โอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เลย ขนาดผมจับ จับตะข่ายแล้วนี่มันก็ บ่ขึ้นมาเลยครับบาดนี้ไปเลย บ่ให้มาเห็นเลย บ่ได้ดอกครับ แคะดื้อ บ่ได้ใช่ไหม ไม่ได้แล้วก็จะไปบ่ออื่นไปเบิ่งปลาบึกครับผม ไปดูปลาบึกหรือว่า ปลากดปลาปึงครับผม ไปเบิ่งอีกบ่อหนึ่งครับ บ่อนี้คือสิบ่ได้ดอกครับ โอ้ สิบกว่านาทีแล้ว เบิ่งครับพี่น้องบรรยากาศ เห็นแดดออกมาน้อยหนึ่งครับนี่ นิดหนึ่ง ขี่พาเงียบๆออกมาน้อยหนึ่งครับแดดตะเวน โผล่มาสักนิดก็ยังดี เดี๋ยวมื้ออื่นนี่ก็ สิได้ไปอันนี้ครับ ว่าสิเข้าไปในบ้านครับผม เข้าไปในหมู่บ้าน ว่าสิไปเบิ่ง ถ่ายคลิปในบ้านเบิ่งจักคลิปครับผม ทับทิมนี่บ่ได้ดอกครับตักบ่ได้ เดี๋ยวเฮา ขามมานี่ได้ครับผม ข้ามมาบ่อนี้เลย บ่อนี้ได้ครับ เดี๋ยวสิพาเบิ่ง ปลาบึกครับปลาบึกปลาปึง ปลาสวาย กำลังบ่อนเลยครับ ยังว่าผมสิผมสิจับมันได้บ่ แต่ว่ามันก็เริ่มใหญ่แล้วครับปลาเริ่มเพราะว่าปลามันเข้าเดือนกว่าแล้วครับ ตั้งแต่แหยังบ่ได้มันครับเอ้ย มันสิมาเอาตะแกรงมาตัดมันนะเรียบร้อย ปลาตาบอดครับจังสิเข้ามาได้ ก็บ่แน่ครับเพราะว่า เฮา เฮาแอบไว้เฮาก็ยกขึ้นเลย เอ้ยอ่ะ อืม กับเสียงม่วน จุบจับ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 อยู่ครับโอ้ บ่ได้ดอกครับ แห้งคักกว่าปลาทับทิมอีกครับบา ปาน ครับเสียงมันม่วน จุ่มจับจุ่มจำอยู่ครับ บ่อนี่ก็สิเป็นปลาบึกครับปลาบึกปลาสวายปลานิ่น ปลาแรด ปลาปึงครับบ่อนี่ เห็นโตอยู่ครับแต่ว่ามันเอาบ่ได้มันจับบ่ได้ จับจุบจับจุบจับอยู่ครับมันบ่อน พี่น้อง เอฟ ซี เขาเห็นบ่ครับ เร็วครับมันเร็วปึ๊บปึ๊บปึ๊บมันก็ไปเลยครับปึ๊บปั๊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 บ คือสิตักได้แต่ปลาดุกกับปลาหมอล่ะครับ สกปลานี่แล้วรถครับผมเอ้ย เห็นโตอยู่ครับบ่อนอยู่ เห็นตัวแต่ตักบ่ได้ครับผม อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่โคกหนองนาเฮาครับผม ฝนก็สิมาอีกแล้วครับ ฝนก็สิตกมาแล้วครับผมช่วงนี้ ฤดูฝนเนาะครับเนาะ ฤดูฝน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็ผมก็คือสิจบไปแค่นี้ก่อนละครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเด้อแล้วกดกระดิ่งครับ กิ้งกิ้งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆจากท่งนาดูนอินดี้เฮาครับผม ไปแล้วครับบ๊ายบายครับผมพบกันคลิปหน้าครับ ฝนมาแล้วครับผม บ่อยากสิไปแต่ฝนมาไล่ก้นแล้วครับ